อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับผมชัยนครน่าน ร้านพระบ้านพระบูชา คลิปนี้เป็นคลิปเปิดสั่งจอง พหูรมานรุ่น โชคหมื่นล้าน หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์วัดเก่าหลวงปู่มหาศิลา หลวงปู่มหาศิลาเมตตาเขียนยันต์และอธิษฐานจิตปลุกเสกให้ วัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุนร่วมบูรณะโรงครัววัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์ หนุมานถือว่ามีพุทธคุณโดดเด่นทั้งด้านความเป็นผู้นำ การปกครอง เสริมอำนาจบารมี ความเจริญรุ่งเรือง คุ้มครองป้องกันจากศาสตราวุธ ขจัดปัดเป่าภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง โชคลาภ ตลอดจนถึงให้คุณด้านเมตตามหานิยมอีกด้วย พิธีพุทธาภิเษกปลุกเสก2วาระ วาระแรกวันเสาร์ที่ 2 สิงหาคม 2568 ณ วัดสวนธรรมปิติสิริจันโท ธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์ เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกโดย หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท วาระสุดท้าย วันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 2568 ณ วัดบูรพาโคกเครือจังหวัดกาฬสินธุ์ เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกโดย หลวงปู่เวิน คุเนสโก ร่วมบุญเช่าบูชา รายการที่ 7 เนื้อมหาชนวนมวลสาร บูชาตนละ 500 บาท มีลุ้นพิเศษ 1. ลุ้นแช่น้ำมันว่านจันหลวง 2. ลุ้นอุดมวลสารพิเศษ 3. ลุ้นแช่น้ำมนต์ 4. ลุ้นเนื้อชนวนโบราณ ใต้ฐานจะอุดมวลสารทุกตน รายการที่ 9 เนื้อทองแดง บูชาตนละ 350 บาท ลุ้นพิเศษ 1. ลุ้นแช่น้ำมันว่านจันหลวง 2. ลุ้นอุดมวลสารพิเศษ 3. ลุ้นแช่น้ำมนต์ 4. ลุ้นทองแดงคราบเบ้า 5. ลุ้นทองแดงผิวรุ้ง 6. ลุ้นทองแดงดิบ ใต้ฐานจะอุดมวลสารทุกตน จัดส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม ไม่ว่าจะอยู่บนเกาะหรือว่า 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือพื้นที่ห่างไกลบนเขาบนดอยก็ไม่มีบวกเพิ่ม ส่วนรอบการจัดส่งสถานะของตอนนี้มีพร้อมส่งของมาถึงเรียบร้อยแล้วสั่งวันนี้สามารถจัดส่งได้ทันที ใบรายการเราจองไว้แค่ 2 รายการนะครับ ก็คือรายการที่ 7 เนื้อมหาชนวนมวลสารสร้าง 999 ตน ลุ้นพิเศษ ลุ้นแช่น้ำมันว่านจันหลวง ลุ้นอุดมวลสารพิเศษ ลุ้นแช่น้ำมนต์ และรายการที่ 9 เนื้อทองแดง สร้าง 1,999 ตน ลุ้นพิเศษ ลุ้นแช่น้ำมันว่านจันหลวง ลุ้นอุดมวลสารพิเศษ ลุ้นแช่น้ำมนต์ รูปตัวอย่าง รายการที่ 7 เนื้อมหาชนวนมวลสารสร้าง 999 ตน บูชาตนละ 500 บาท ลุ้นพิเศษ 1 ลุ้นแช่น้ำมันว่านจันหลวง 2 ลุ้นอุดมวลสารพิเศษ 3 ลุ้นแช่น้ำมนต์ 4 ลุ้นเนื้อชนวนโบราณ ใต้ฐานจะอุดมวลสารทุกตน รูปตัวอย่างรายการที่ 9 เนื้อทองแดง สร้าง 1,999 ตน บูชาตนละ 350 บาท ลุ้นพิเศษ 1 ลุ้นแช่น้ำมันว่านจันหลวง 2 ลุ้นอุดมวลสารพิเศษ 3 ลุ้นแช่น้ำมนต์ 4 ลุ้นทองแดงคาบเป้า 5 ลุ้นทองแดงผิวรุ้ง 6 ลุ้นทองแดงดิบ ใต้ฐานจะอุดมวลสารทุกตน ชนวนมวลสาร มวลสารในการจัดสร้างพหูรมานโชคหมื่นล้าน ชุดที่ 1 มวลสารหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ เมื่อครั้งสร้างพระผง ญาณวิราช ปี 2513 ได้รับมวลสารจากพระประหลัดบุญมี ปุญญภาโคเจ้าวาดวัดเขาบันไดอิฐ มวลสารที่นำมาจัดสร้างพระผง ญาณวิราช เป็นมวลสารที่นับว่าสุดยอดและยากต่อการเก็บรวบรวม โดยได้รับมอบมาจากร้อยตำรวจโทประสงค์เจิมพร นำมาถวายหลวงพ่อแดง เพื่อขออนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคล ใช้เวลารวบรวมมวลสารนานกว่า 20 ปี หลังจากป่นผงพุทธคุณแล้วนำผงเข้าผ่านพิธีอีกกว่า 250 วัด จากคณาจารย์กว่า 5,000 รูป ตั้งแต่ปี 2489 จนถึงปี 2509 โดยมีผงต่างๆ ดังนี้ ผงสมเด็จพุทธจารย์โต พรหมรังสี จากวัดอระคัง ผงวัดใหม่อมตรส บางขุนพรหม วัดอินทรวิหาร เฉพาะวัดอินนี้นอกจากพระผงสมเด็จที่หักป่นแล้ว ยังได้ปูนที่เป็นส่วนอุณาโลมของหลวงพ่อโต จากที่มีการกระเทาะของเก่าออกเพื่อซ่อมแซมใหม่ สมัยพลตำรวจเผ่าศรียานนท์ 2. ผงกรุวัดเงิน คลองเตย 3. ผงกรุวัดสามปื้ม วัดจักรวรรดิราชาวาส 4. ผงพระครูพิงค์วัดบางประกอก ธนบุรี ซึ่งเป็นอาจารย์ของกรมหลวงชุมพร 5. ผงพระหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี 6. ผงพระหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์จังหวัดปทุมธานี 7. ผงพระที่พลตำรวจโทประชา บูรณธนิตสร้างพระภูทระวดี 7. ผงดินที่ประสูติตรัสรู้ แสดงปฐมเทศนาและปรินิพพาน ใบพระศรีมหาโพธิ์ ผงมหาราช ผงพุทธคุณ ผงปัทมัง ผงตรีนิสิงเหและผงอิทธิเจ 9. ทองที่ปิดหลักเมืองตามเมืองสำคัญสำคัญทั่วราชอาณาจักรไทย 10. เศษทองซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ได้ทรงเททองไว้ตามวัดต่างๆ รวม 9 วัดคือ วัดบวรนิเวศ วัดมกุฏ วัดราชบพิตร วัดพระเชตุพน วัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่ วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรี วัดเทวสังฆาราม จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งสร้างพระพุทธรูปภปร.เป็นครั้งแรก เมื่อพ.ศ. 2506 และชนวนพระกิ่งต่างๆที่ได้รวบรวมไว้เป็นจำนวนมาก 11. ทรายจากพระราชวังไกลกังวล พระราชนิเวศมฤคทายวัน 12. ดินใจกลางเมือง ที่เป็นมงคลรวม 9 เมือง คือ ชัยภูมิ ชัยนาท ชัยบาดาล พิชัย เด่นชัย ชัยยา มหาชัย นครชัยศรี และหริภุญชัย 13. ดินโปร่ง 7 โป่ง ของเมืองกาญจนบุรี ที่มีปีศาจแรงและสัตว์ร้ายชอบกิน คือโป่งนางาม โป่งสามพราน โป่งพรานเท่า โปร่งเขาบาง โปร่งแม่ชะแลบ และโปร่งศรีสวัสดิ์ 14. เหล็กยอดปราสาท7ยอด เหล็กยอดเจดีย์7ยอด เหล็กบ่อน้ำพีเหล็กตะปูหัวเห็ด เหล็ก ครึ่งปั้นลม เหล็กหลักประตู และเหล็กสลักเพชรทองคำขาวบริสุทธิ์ 24K ที่ขุดได้จากวัดดงสักจังหวัดกาญจนบุรี 15. น้ำพระพุทธมนต์ในพิธีพุทธาภิเษกจากวัดต่างๆรวม 109 วัด เทียนชัยจากวัดต่างๆรวม 109 วัด 16. ไม้ที่เป็นมงคลเช่น ชมพู่ มะขาม มะยม กาหลง รักซ้อน กาฝากชมพู่ กาฝากกาหลง กาฝากรักซ้อน ใบหนาด ไม้ และรากชัยพฤกษ์ ขนุน พยุง ว่าน 108 เกสร 108 มวลสารชุดที่ 2 1. มวลสารชุด เบญจภาคี หลวงปู่คำพันธ์โคสาปัญโยปี 2537 2. ผงสถูปพระธาตุพนมองค์เดิม รุ่นสมปรารถนาปี 65 ได้รับมวลสารจากพระครูไก่วัดพระธาตุพนม 3. สมเด็จพระธาตุพนม เนื้อผงอิฐพระธาตุปี 2518 4. นาคปก เนื้อผงอิฐพระธาตุปี 2518 รุ่นประสบการณ์เครื่องบินตก 5. สีพึ่งหมื่นล้าน หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ปี 2567 6. สมเด็จนาคปรก รุ่นเครื่องบินตกปลอดภัย วัดพระธาตุพนมปี 2551 7. เหล็กเปียกพระธาตุพนม พิธีพรีมวลสาร สร้างตำนานพหูรมานลอยองค์ แห่งวัดโพธิ์ศรีสะอาด รวมสุดยอดมวลสารจากทั่วแดนเกจิดังระดับประเทศ โดยพระอาจารย์ประดับ ณสุวรรณ ณ วัดไผ่เงิน โชตนาราม จังหวัดกรุงเทพ มวลสารที่เป็นพระผงจะใช้อุดมวลสารใต้ฐานพระหูรมานทุกตน ส่วนที่เป็นเนื้อโลหะก็จะเป็นชนวนมวลสารในการสร้างพระหูรมานทุกตน ใส่ทุกเนื้อ ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปเราจะเห็นก่อนใครๆอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ